ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายเพื่อท่านผู้รับฟังทั้งหลายวันนี้มีโอกาสมาพบก,กับบรรดาท่านผู้รับฟังในเรื่องของพระพุทธศาสนาช่วยคนในวันที่แล้วได้พูดถึงเรื่องมือวัยมาทั้งสองตอนแต่ก็เลยยังไม่อยากจะจบเพราะเรื่องของมือวายนี้เป็นโทษมาก แก่บรรดาปวงชนทลายคำว่ามือไวก็หมายถึงว่าชอบฉกช,ชิงเอาทรัพย์สินของคนอื่นมาเป็นสมบัติของตนโดยใช้เล่เหลี่ยมคดกองในบริการต่างๆของราคาถูกพยายามเสริมราคาให้แพงเกินพอดีแล้วก็สิ่ง เหตุบางเรือการที่จะต้องเสียน้อยก็พยายามให้เสียมากมีหลายเรื่องดีกันในประเภทนี้ถือว่าเป็นเรื่องเขามีมือไวเหมือนกันผู้พูดเองก็ถูกเรื่องทั้งหลายเหล่านี้เข้ามาแล้วแต่ว่าที่มาพูดนี้ไม่ได้หมายความว่าจเจ้าตัวเข้ามาเป็นเครื่องอ้างหรือว่าจะมาฟ้องร้องจำมัญดาประชาชน เรื่องของถูกกลายเป็นของแพงของคนจะได้เร็วกลายเป็นได้ชา้าเป็นการประวิงเวลาจะขอปรารกทั้งหน่วยงานหน่วยหนึ่งเมื่อปีพศ2513ปีนั้นอยากต้องการจะเอาไฟฟ้าเข้ามาใช้ในสถานที่ความจริงเป็นส่วนสาธารณะ ทำเนหนสือขอไปตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์แล้วข่าวก็บอกว่าระบบไฟฟ้าจะลงมาได้เดือนมีนาพอถึงเดือนมีนาไปถามเข้าก็บอกว่ามอบแปลงจะลงได้เดือนเมษาถึงเดือนเมษาก็ไปถามอีกบอกจะได้ลงได้เดือนพฤษภา ถึงเดินพฤษภาไปถามอีกก็บอกว่าจะลงได้เดินมิถุนาไปไปมามาต้องไปหาท่านผู้ใหญ่บางท่านในหน่วยงานนั้นกระแสไฟก็เลยเร่งรัดแบบประเภทเร่งรัดเอามาลงได้เดินกรกฎาคมนี่การประวิงเวลาแบบนี้ถ้าเป็นพ่อค้าธรรมดา แว่ากระแสไฟฟ้าน,นั้นจะเป็นของหลวงแล้วไม่ใช่ของหลวงผูพ้พูดไม่ทราบทราบแต่พิยวว่าเป็นเรื่องของหน่วยงานงานหนึ่งอาจจะเป็นบริษัทเอกชนหรือว่าของรัฐวิสาหกิจอะไรก็ไม่ทราบแต่ปในเด็นว่ามีเจ้าหน้าที่เข้ามาติดต่อแล้วก็ไปติดต่อถึงสถานที่หลายจุดเป็นขั้นเป็นตอนหลายรายการ การปรววิงเวลาแบบนี้ถ้าเราจะดูกันไปก็ต้องถิอว่าเป็นประเภทมือไวเหมือนกันไม่ว่าบรรดาลูกจ้างทั้งหลายที่ทำงานประเภทนั้นเอาเงินเดือนเอาเบี้เลี้ยงแต้ผลงานคือหมายความว่ากระแสไฟฟ้าถ้าจ่ายได้ไปจ่ายไปได้หน่วยงานนั้นๆ ดรวอว่าเจ้าของก็จะมีสิทธิ์ได้ค่ากระแสไฟฟ้าเอามาบริการงานอย่างอื่นหรือ <c oughs> ว,ว่าเอามาเป็นเงินเดือนนับเบี้ยเลี้ยงของลูกจ้างทั้งหลายแต่ <c oughs> ด้วว่าบรรดาลูกจ้างทั้งหลายเหล่านั้นปรับปรบิงเวลาสิเป็นเดือนคนที่ะพึงได้รับกับนายจ้างก็เลยไม่ได้เพราะฉะนั้นว,ว่า บรรดาลูกจ้างทั้งหลายเหล่านั้นก็ถือว่าเป็นประเภทมือไวเหมือนกันคือทำลายผลประโยชน์ของนายจ้างที่จะพึงได้ <c oughs> รวมความว่ายื้อแย่งผลประโยชน์ที่นายจ้างจะพึงได้แต่ความจริงประโยชน์ที่ในายจ้างจะพึงได้ก็เป็นผลประโยชน์ที่ลูกจ้างจะพึงได้นันเองแล้วก็บรรดาลูกจ้างทั้งหลายเหล่านั้นที่ประวิงเวลาพอถึงปีก็หาโอกาส ขอขึ้นเงินเดองกันที่พูดมานี้ไม่ได้พูดถึงลูกตั้งทั่วไปนี่พูดเฉพาะจุดๆนั้นนี่ที่ทางพระพุทธศาสนาบอกว่าจงอย่าทำตนเป็นคนมือไวเฉพาะจุดที่กล่าวมานี้ถ้าหากว่าเขาจะพึงทำกันรวดเร็วได้ประโยชน์มันจะเกิดขึ้นความเจริญจะเกิดขึ้นกับหน่วยงานนั้นๆหรือไม่ ท่านนัางหลลองพิจารณาดูแค่มอแปลงไฟฟ้าลูกเดียวต้องใช้เวลาตั้งแต่กุมภามมนาเมษาพฤทธภามิถุนาและกรกดากรกดานี้ถ้าหากว่าไม่เร่งรัดก็ไม่ได้เหมือนกันนั่นเป็นปีพศ2 5 1 3ห้ามาเรื่องแรงงานก็ไม่กันหน่วยงานนั้นเอง ก็เขียนค่าแรงงานเสาสายไม้คอนแ,แรงงานค่าแรงงานจริง,รงๆเขาเขียนมาคนละสี่สิบบาทต่อหนึ่งวันเวลาที่ทำงานจริงๆไปถามพวกลูกจ้างรายวันทั้งหลายว่าเขาจ้างพวกคุณมาคนละวันละเท่าไหร่บรรดาลูกจ้างทั้งหลายบอกว่าเขาจ้างมาวันละสิบห้าบาทคนที่ไปงานนิด บอกว่าเขาแจ้งมาวันละยี่สิบห้าบาทสมัยนั้นก็พอใช้พอกินแล้วก็ต้องมาคิดกันว่าเองเงินสี่สิบบาทเนี่ยถ้าใช้ไปสิบห้าบาทมันก็เหลือยี่สิบห้าบาทถ้าใช้ไปยี่ไปยี่สิบห้าบาทมันก็เหลือสิบห้าบาทเงินที่เหลือนี่ไปไหนนี่เราต้องคิดว่าเงินเหลือเนี่ยมันไปไหน ถ้าคงจะไม่ถึงนายงานหรือว่าเจ้าขององค์การนั้นๆท่านี้เพราะอะไรเพราะว่าตีราคามาสูงแต่ว่าจ่ายตำ่ำถ้าบังเอิญจะถึงมือก็ถือว่าเป็นประเภทมือไวเหมือนกันใช้เล่เหลี่ยมคดโกงเอากับกุบคนผู้จะทำผลประโยชน์ให้แก่นตนโดยการใช้กระแสะไฟฟ้าตนเองได้ประโยชน์ เก็บค่ากระแสไฟฟ้าได้ค่าอะไรต่อค่าไรกีปบาทะนี่เป็นจุดที่หนึ่งและจุดที่สองต้องการจะใช้ไฟฟ้าเป็นสาธารณประโยชน์ได้ให้เจ้าหน้าที่ไปติดต,ต่อติดต่อตั้งแต่เดืนกุมภาเหันอนกันเรื่องจะตกลงม,มาได้ก็เดือนกรกฎาคม ในทำนองเดียวกันซึ่งมันมีระยะทางไม่เท่าไรใช้ไฟฟ้าเป็นสาธารณะประมาณสิบดวงเศษเศษระยะทางก็ไม่เต็มครึ่งกิโลนักท่านเมื่อเรื่องแจ้งมาก็บอกว่าก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่ต้องให้เจ้ทาที่เขาหน่วยงานนั้นให้หน่วยงานนี้ไม่ได้หมายความว่าเป็นหน่วยงานเข,ขาข้าราชการทั้งราชการเสมอไป เป็นเรื่องที่เจ้าของไฟฟ้าเขาแจ้งมาแต่ว่ามีคนมาแจ้งเจ้าหน้าที่มาแจ้งให้ทราบบอกว่าทั้งค่าติดตั้งเรองอุปรกรณ์ต่างๆทั้งหมดทางหน่วยงานนั้นช่วยแล้วสองในสามแต่ว่าของเงินให้ผู้พูดเองนี่แหละให้จ่ายไปสี่หมื่นบาท พ็ฟังคําว่าสี่หมื่นบาทก็ตกใจถามว่าสี่หมืนบาทนี่ช่วยแล้วหรือยังหรือว่าจะให้ทางผู้พูดเองย่ายเงินหนึ่งในสามก็สี่หมืนบาทผู้ <c oughs> ไม่แจ้งบอกว่าสี่หมืนบาทนี่เป็นหนึ่งในสามแต่สักวัอสองในสามนั่นหน่วยงานนั้นออกให้ ความจริงกว่าจะตกมานนี่ก็ให้ช่างไฟฟ้าคำนวณราคาแล้วมีคนเขามารับทำบอกว่าถ้าใช้เป็นสายทองแดงก็จะต้องใช้เงินประมาณไม่เกินสองหมื่นบาทไม่ถึงดีไป่ไ้ว่าสองหมื่นบาทใช้ได้แน่นอนถ้าว่าใช้สายโครเมียมก็จะตกราคาอยู่ประมาณหมื่นบาทเศษๆนี่เป็นราคาเต็ม ที่คณะช่างไฟฟ้าเขามารับอว่าตาว่าจะติดตั้งจริงๆแล้วก็เขาชดใจ่ายให้เ,เขารับเท่านั้นเป็นงานเหมากัน <c oughs> แต่ว่าเจ้าขององค์การไฟฟ้ามาบอกว่าเขาช่วยแล้วสองในสามทางผู้พูดจ่ายหนึ่งใ,ในสามแต่ต้องจ่ายถึงสี่หมื่นบาทนี่ก็ตกใจ นี่ก็ลองคิดดูประเภทนี้เป็นประเภทมือไวหรือเปล่าก็ถือว่าต้องเป็นประเภทมือไวมือไวตอนไหนก็โกงเงินของบุคคลผู้จะติดตั้งขอติดตั้งอัตราจริงๆเนี่ยมันหมื่นบาทเศษๆแล้วไม่เกินสองหมื่นบาทตามที่ช่างไฟฟ้าเข้ามารับเหมาว่าทำได้แต่ฝ่ายนั้นบอกว่าช่วยไปแล้ว ถ้าช่วยจริงๆเขาก็ต้องช่วยทั้งแปดหมื่นบาทเราะสองในสามแล้วผู้พูดเองจะต้องจ่ายเงินไอีกสี่สี่หมื่นบาทรวมแล้วเขาตีราคามาแสนสองหมื่นบาทซึ่งราคาจริงมันไม่ถึงสองหมื่นบาทที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำช่วยโลกบกจงยามือไวประเภทนี้ แต่การมือไวประเภทนี้มีขึ้นจะทำให้โลกไม่จเจริญ <c oughs> โลกจะเต็มไปด้วยความปันน่นป่วนจะมีความแตกร้าซ่ีกันละกันในที่สุดก็ไม่เอาเพราะว่ารู้ว่าเข้ามือวัยแบบนี้ก็เลยไม่เอาถ้าถือว่าไฟฟ้าเป็นสาธารณะไม่ได้ใช้เป็นส่วนตัวความจริงจะช่วยกันดีกว่าดีกว่าที่จะมาคิดเอากำไรเกินเกินควร <c oughs> เอากําไรอย่างเดียวก็พอตำเนาแถมเอาบุญคุณเส้นด้วยนี่ประเภทมือไวที่ท่านบอกว่าพระพุทธศาสนาไม่ช่วยโลกแต่ความจริงพระพุทธศาสนาช่วยแล้วช่วยแล้วแต่คนที่รับความช่วยเหลือไม่มีแต่องค์สมเด็จพระจินทร์ีกล่าวว่าท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีความสันโดษคำว่าสันโดษนี้ไม่ใช่แปลว่าขี้เกียจ สันโดดไม่แปลว่ายินดีแต่เฉพาะของที่เราหามันได้โดยชอบทำท่านั้นหลายที่กล่าวถึงก็มีเงินเดือนมีเบี้ยเลี้ยงนายจ้างจ้างแล้วแต่ทําไมจะต้องมาขึ้นราคากันขนาดนี้ราคาประมาณเอาละคิดอย่างแพงที่สุดสองหมืนบาทแต่ตีราคามาจริงๆมันแสนสองหมืนบาท เห็นไหมบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายประเภทมือไวทําลายเศรษฐกิจของชาติขนาดไหนเป็นอันว่าพวกที่ได้เงินเดือนทั้งหลายเหล่านั้นเขาได้เงินเดือนไปจากนายจ้างแล้วแล้วผลที่สุดเขาก็มาหากําไรเป็นพิเศษผลที่จะได้กับนายจ้างก็คือรายได้ส่วนนั้นไม่มีโอกาสจะได้ เพราะว่าผู้ซื้อเห็นว่าแพงเกินไปเขาก็ไม่ซื้อใน้อย่างนี้ถ้าจะหาว่าพระพุทธศาสนาไม่ช่วยโลกได้ยังไงความจริงพระพุทธศาสนาช่วยโลกไปจงอย่าคดอย่ากโกงกันอย่ายื้อแย่งกันเรียกว่าเพศมือไวอย่าทําลายผลประโยชน์ของคคนอื่นช่วยกันเกือ้อกูลประโยชน์ของแต่และฝ่ายต่างคนต่างก็จะมีความสุข นี่พระพุทธศาสนาช่วยแต่ยังไม่ช่วยไม่คราวหนึ่งผู้พูดเองเหมือนกันสร้างโรงพยาบาลว่าจริงการสร้างโรงพยาบาลนี่สร้างด้วยทุนส่วนตัวของประชาชนหมายที่ว่าผู้พูดนี่บอกบุญกบันดาท่านหลายที่มีศรัทธาสร้างขึ้นมาโดยที่ไม่ได้แจ้งให้ทางรัฐบาลทราบ เมื่อสร้างขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วราคาเลยถ้าจะถามเรื่องราคาราคาหน่วยงานทางราชการส่วนท่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่งมาบอกว่าราคาที่ท่านสร้างนี่ขอได้โปรดจะบอกให้ใครทราบถ้าไม่บอกหมายความว่าจะโฆษณาไปเพราะว่าราคาทางราชการสร้างจริงๆราคานี้มันไม่ได้ในเรื่องนี้ก็ไม่โทษราชการเพราะว่าเป็นเรื่องธรรมดา การประมูลต้องเสียอะไรต่ออะไรหลายอย่างผู้พูดที่พูดแล้วก็สร้างเองเชิชวนบรรดาประชาชนทั้งหลายที่มีศรัทธามาร่วมกันสร้างใช้เงินไปประทั้งหมดและพื้นที่ด้วยประมาณสามล้านสี่แสนบาทสามล้านสี่แสนบาทนี่เรามีขายงาันเยอะมีกระพงกระแพงมากคิดราคาจริงๆกับราคาประมูลก็จะอยู่ประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์ ความจริงราคาประมูลนี่โทษเขาไม่ได้เพราะว่าถ้าประมูลทำเสันญ,ญาลงไปการตีราคาค่าของก็ต้องเผื่อของขึ้นไปด้วยเผื่อการทํางานไม่เสร็จค่าแรงงานจะเกินตัวหมายถึงว่าลูกจ้างจะขึ้นราคาได้ค่าภาษีก่อนอะไรตระยีปาถะนี่เป็นเรื่องจําเป็นที่ผู้พูดทําก็ทํากันเอง ใช้แรงงานกันเองใช้คนผู้รับจ้างภายในเขตก็เป็นว่าค่าจ้างก็ไม่เต็มไม่เต็มอัตราในค่าวัตถุก,ก่อสร้างก็สามารถจะซื้อได้ในปัจจุบันถึงว่าราคาจะถูกจะแพงยังไงก็ทราบแล้วก็สามารถจะเลือกของได้ตามอธัธยาศัยแต่ที่สร้างนี่ก็รู้สึกว่าแพงมากอยู่แล้วเพราะว่าเลือกของดี แต่แต่ว่าถ้าจะไปเทียบกับงานประมูลมันก็น้อยกว่ากันมากอันนี้ขอบรรดาท่านผู้ฟังฟังแล้วก็อย่าไปโทษหน่วยราชการที่ประมูลเพราะว่าระเบียบการประมูลต้องเสียอะไรทั้งหลายอย่างก่อนจะเปิดซองต้องซื้อแบบเพื่อการเปิดซองต้องมีเงินประกันแล้วก็ต้องมีอะไรต่ออะไรจริงเยอะแยะ <c oughs> บูประมูลก็ต้องตีราคาค่าของเผื่อไว้ประของเยอะขึ้น ดีราคาค่าแรงงานเผื่อไว้ว่างงานจะไม่ทันจะได้เร่งรัดงานทั้งกลางคืนด้วยและก็ทุกอย่างมันเป็นการค่ากันเนแต่ทั้งการค่ากันเนเผื่อไว้อย่างนั้นบางทีผู้ประมูลยังขาดทุนก็มีทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเท่าที่ทราบนิว่าคณะของผู้พูดนี่มีผู้รับการประมูลที่เป็นพวกพ้องกันมีอยู่มาก ยังรู้พฤติการความเป็นจริงอันนี้ไม่โทษท่านผู้ฟังฟังแล้วยาโทษหน่วยราชก,การว่าสร้างของแพงเพราะว่าระเบียบทําอย่างนั้นมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นถ้าไม่ทําไว้ดีไม่ดีการก่อสร้างจะไม่ถูกแบบไม่ถูกแผนว่าถูก,ก่อสร้างจะไม่ครบถ้วนจะเป็นอันตรายอย่างที่เคยเห็นตึกสร้างเสร็จราวสร้างเสร็จสุดสร้างเสร็จพังอย่างนี้มีมาก นั่นเพราะทำไม่ถูกแบบไม่ถูกแผนนี่มาสร้างโรงพยาบาลเสร็จหน่วยสาธรารณสุขมีท่านอธิบดีกรมสาธารณสุขรองอธิบดีเป็นต้นแจ้งให้ท่านทราบเมื่อท่านทราบแล้วก็รีบใจการให้แพทย์มาอยู่ให้พยาบาลมาอยู่ ทั้งทั้งที่งบประมาณยังไม่ถึงคือมาอยู่วันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยี่สิบสิบยี่สิบนี้เองในเวลานี้ถือว่ายังไม่ผ่านงบประมาณแต่ท่านกุณาจัดสมให้รวดเร็วที่สุดงานนี้ถือว่าเป็นงานที่มีความดีเป็นกรณีพิเศษ <c oughs> สำหรับหน่วยงานของกรมสาธารณสุขนี่ต้องขอเทิดทุนความดีของท่าน ความจริงผู้พูดนังคาดไม่ถึงคาดไม่ถึงว่าจะได้แพทย์ได้พยาบาลมาอยู่ได้ยังไงเพราะมันไม่ผ่านก็ประมาณเวลาจะสร้างก็ไม่ได้แจ้งให้ทางราชการทราบราะว่าอยู่ในเขตใกล้โรงพยาบาลแต่ถ้าว่าท่านอธิบดีกับท่านรองอธิบดีก็มาวางหน่วยงานบอกว่าถ้าจะเป็นโรงพยาบาลมันก็ชิดก,กับโรงพยาบาลของจังหวัด เรื่องไกลกันประมาณเจ็ดตกิโลทางที่ดีก็ควรจะเป็นศูนย์แม่และเด็กแล้วก็มีคลีนิกรักษาโรคด้วยก็เหมือนโรงพยาบาลธรรมดาผู้รักอาผู้พูดเองไม่ขัดข้องอะไรก็ได้ทุกอย่างถ้ามันจะเป็นประโยชน์กับประชาชนเมื่อตกลงกันแล้วท่านก็จัดส่งแพทย์มาอันดับแรกท่านแพทย์ใหญ่ไประจำจังหวัดผอ้ไทยธานี ส่งพัญญาของท่านทึ่เป็นแพทย์ชั้นเอกมาควบคุมอยู่ก่อนแล้วต่อมาทางกรมสาธรารณสุขก็ช่วยส่งนายแพทย์มาอยู่ประจำพร้อมท้งพยาบาลและพะดุคันและผู้ช่วยพยาบาลเป็นนั้นว่าผลงานแม้จะเป็นชิ้นเล็กๆความจริงก็จะเล็กและใหญ่ก็ตามมันก็ใหญ่กว่าเรื่องของไฟฟ้าที่พูดมาในการก่อนใหญ่กว่ามาก แต่ว่างานพอเสร็จก็ส่งปุปรับยังคาดไม่ถึงอันนี้จะพูดกันไปถึงหน่วยรายการทางฝ่ายทหารก็มาทราบว่าห้องสัญยกรรมห้องสูจีกรรมไม่มีเครื่องทำความเย็นเห็นว่าเวลาทำการคลอดคนผู้ถูกคลอดหรือเจ้าหน้าที่ก็จะร้อนจัด เวลาทําการผ่าตัดเครื่องไอ้ขาผ่าตัดก็ต้องใช้ความเย็นห้องก็ร้อนจัดคนจะร้อนจัดหน่วยทางราชการทหารบางหน่วยได้รวบรวมกําลังแทบกันจัดเครื่องทําความเย็นส่งมาสามเครื่องคือแอร์เครื่องปรับอากาศกับตู้เย็นอีกสามตู้และแล้วก็ตู้สำหรับใส่เอกสารอีกสองตู้ นี่แต่เห็นขั้นเคยช่วยกันหมายความว่าไม่ได้โกงอของท่านในการส่งมาให้เป็นการทําบุญร่วมกันเห็นจะเป็นการบอกบุญกันนั้นได้ไรกันยังไงก็ช่างเถอะเรียกว่าท่านทำด้วยความเต็มใจนี่ต่อมาก่อนที่โรงพยาบาลจะเสร็จก,ก็คิดว่ากระแสไฟฟ้าที่ให้ไป มันมีมิเตอร์เล็กเต็มทีไม่เหมาะกังการที่จะใช้พระโรงพยาบาลจริงๆทางกรทรงทางกรมสาธารณสุขบอกว่าจะมาสร้างตึกหนึ่งหลังสามสิบเตียงเป็นตึกสูจิก,กรรมโดยตรงและมีคนคลอดแ้ะก็พักได้สบ,บายมีทุกอย่างเสร็จก็เห็นว่ากระแสไฟฟ้าเป็นแค่ยี่สิบแอมแป์ที่ให้ไปไม่พอจริงให้ทางแพทย,ย์ใหญ่ ติดต่อโดยทางผู้พูดเองจัดเงินจากทางบรรดาประชาชนผู้มีศรัทธาช่วยกอนออกเงินขอมอบแปลงไปถ้าจะไม่พลาดก็คงจะเป็นเดือนกุมภาแต่กว่าจะมาถึงก็เหนื่อยเต็มทีเคลื่นมาถึงแล้วก็ปรากฏว่าแค่มิเตอร์จากมอบแปลงนอ,อกมนี้ลงไม่ได้ มอบแปลงเท่าที่พูดนี่มอแปลงปรากรุณาแล้วเดือนเศษแต่ว่ามีเตอร์ที่จะต้องวัดไฟฟ้าข้าใจเข้าใช้ในโรงพยาบาลยังทำไม่ได้เลยที่พูดนี่เป็นพูดวันที่ยี่สี่สิงหาคมสองพันห้ารอยี่สิบมีการเปรีวิงเวลาแบบนี้เขาก็ถือว่ามือไวเหมือนกัน เป็นการทำลายผลประโยชน์ของหน่วยงานที่พึงได้หน่วยงานไฟฟ้านี่ไม่ทราบว่าเป็นของใครจะเป็นของรัฐบาลจริงๆและเป็นรัฐวิสาหกิจและเ,เอกชนก็ไม่ทราบไม่ทราบว่าเป็นของใครทำไมถึงล่าช้าแบบนี้ก็ต้องคิดเคยโทรศัพท์ไปถามเขาเมื่อเขาติดตั้งผ่านไปประมาณสองอาทิตย์แต่งมอบแรงเสร็จ พอแปลงนี้ก็จ่ายไป 40, 000, 40, 000ส,สี่หมื่นแทบสี่หมื่นเศษ็จเพียงแค่สามสิบทีวีเอความจริงมันก็จะแพงจะถูกก็ไม่ว่าก็ขอให้งานมันเป็นไปตามรูปงานกันแล้วกันพ่อ,อแปลงจริงๆตามนังสอของแพทย์ใหญ่ที่แจ้งมาบอกว่าตั้งไปแล้วได้จ่ายไปแล้วสี่หมื่นสองพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทเออได้คิด ตั้งแต่จ่ายไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้ารอยี่สิบแต่เมื่อแปลงจะมาจริงๆก็เดือนกรกฎาคมในวันเดือนกรกฎาคมมาตั้งแล้วนี่สิงหาคมจึงจะเส้นอยู่แล้วมิเตอร์วัดระดับไฟฟ้ายังไม่มาโยกกันไปโยกกันมาเมื่อสองอาทิตย์ผ่านไปถามเขาว่าทําไมเยังไม่มาติดตั้งมิเตอร์ เจ้าหน้าที่หน่วยงานไฟฟ้าก์บอกว่าทําไมจะไม่ติดติดต่อไปกวามจริงเมื่อตั้งหมอบแปลงก็บอกแล้วบอกว่าทํมาให้ครบอะไรมันเท่าไรก็บอกมาทางแพทย์ใหญ่ก็ไปติดต่อแต่เรื่องถ้าพูดกันตามส่วนเมื่อตั้งมอแปลงเสร็จต่ว่าผู้ซื้อหรือว่าผู้ขอไม่ทราบเหตุความจริงเจ้าหน้าที่ต้องแจ้งให้ทราบทว่าบอกว่ามิเตอร์ที่ติดเนี่ย ต้องทำหนังสือไปตามระเบียบอีกวาระหนึ่งนี่แกก็นอนนิ่งเี่ยสองอาทิตย์เสร็จเมื่อโทรถามไปก็บอกว่าบอกว่าไม่ขอมานี่ความจริงถ้าก็ไม่ต้องการมีเตอร์แล้วก็จะขอมอบแปลงให้มันเสียเงินเสียทองทำไมนี่เมื่อทำหนังสือขอไปแล้วฝานนี้ก็ยังไม่ได้เลยที่พูดนี่วันที่ยี่สิบสามสิงหาคมสองพันห้าร้อยี่สิบ งานประเภทนี้ท่านผู้ฟังก็เป็นประเภทมือไวเหมือนกันคือว่าทำลายเศรษฐกิจของชาติองสมเด็จพระบรมโลกกาธาชบอกว่าการงานประเภทนี้เป็นงานที่มันเสียคือว่าไม่ได้เกิดประโยชน์มีแต่โทษทำลายผลรายได้ที่อยู่ลงทชงได้เข้ามาแต่ถ้าว่าประโยชน์ส่วนตนผู้เป็นลูกจ้างเงินเดือนเงินดาวต้องการจยะขึ้นถ้ามันขึ้นไม่ได้ก็บ่น ความจริงถ้าเขาจะเบ่นก็ควรจะคิดถึงผลงานว่างานที่ทําทําแบบนั้นเมื่อนายจ้างไม่ได้ผลงานเข้ามาจะเอาเงินที่ไหนไปจ้างสําหรับเรื่องพระพุทธศาสนาช่วยโลกถ้าที่พูดมานี้ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าจงอยา่คยาคดอย่ากงอยา่าทําลายผลประโยชน์สิ่งอะไรกัน,กนวันดาท่านหลายเห็นแล้วได้อยังว่าพระพุทธศาสนาช่วยแต่ว่าคนที่รับความ ที่จะรับาการช่วยเหลือทางพระพุทธศาสนามีน้อยเต็มทีนี่เป็นจุดหนึ่งที่พระพุทธศาสนาช่วยคนและผู้พูดนี่ก็เป็นคนที่อยู่ในเขตของพระพุทธศาสนาในเมื่อเป็นคนในเขตพระพุทธศาสนาก็ช่วยคนเป็นสาธารณประโยชน์มามากนับเวลาเป็นสิบสิบ,สบปีมาแล้วสำหรับวันนี้ท่านผู้ฟังท่างหลายหมดเวลาเสร็จแล้วก็ขอท้องขอยุติไปแต่เพียงเท่านี้ ต่อไปขอท่านดังละต่อนี้ไปก็จะขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์ทีพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่ท่านผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี